สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับให้มาตามความฝันของน้องแป๊กนะครับน้องแป๊กเป็นฝันแม่นนะครับกับเพิ่งเจอน้องแป๊กครั้งแรกนะครับ เพิ่นก็บอกได้สามตัวนะครับ ได้สามตัวตรงนะครับ อ่ะแอดมินไก่เดินทางมาเด้อครับเด้อน้องแป๊กเพิ่นก็อยู่ที่บ้านนาบอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นคนฝันแม่นก็น่าติดตามอีกท่านหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขของน้องแป๊กนะครับ สวัสดีครับน้องแป๊กนะครับโอ้ยเจอแล้วนะครับ เอฟ ซี หลายท่านนะครับเพิ่นให้มาตามตัวเลขแนวทางความฝันของน้องแป๊กเพิ่นว่าน้องแป๊กฝันแม่นก็เลยได้มาตามนะครับ เป็นไรสกดีหลายบ่ครับเมื่อกี้
ก็พอได้ใช้จ้ะ
<laughs> พอได้ใส่เนาะครับเนาะได้มันได้สามตัวเนาะ ปูมาบอกเนาะครับนี่เนาะ
ค่ะ
อืม ปกติเคยฝันแบบนี้บ่ครับ
ยับเข้ามาอีกเนี่ยมันจะบ่เสียงดังรถยับกันทั้ง
บ่ ก็ฝันอยู่ ก็ฝันได้แบบ มักมันส่วนมากมันสิออกแต่เลขหน้า คันฝัน ฝัน
บ่ครับ เด็กนานลอตเตอรี่นะบ่ครับ
ช่วงมัน บ่ ส สมมุติฝันได้หนึ่งสี่ศูนย์มันมักสิออกเลขหนึ่งสี่จั่งซี้แหม มัน มันสิบ่ค่อยออกเลขท้ายแม่น
อ๋อครับมันสิกลับกัน ครับ
ก่อนเลขสิออกก็ฝันได้เห็ดปวกอีก มื้อ มื้อก่อนเลขคืนสิออกน่ะก็แฮ่งมั่นใจ
อืม ค่ะ
แสดงว่าฝันดีแม่นบ่
ป๊าด ก่อนเลขสิออกกับฝันอีก
ฝัน แม่นฝันได้เห็ดปวกเต็มตะกร้ามีแต่ดอกใหญ่ใหญ่ในความฝัน
ครับ
คือบ่แจ้ง
น่ะตื่นเช้า
อืม
น้องแป๊ะมายืนทังพี่นะมันบ่แจ้งเออมันมันสึกแสงอ่ะโอเคแจ้งแล้ว
มาก็เลย ตื่นเช้ามาก็เลยโทรให้แม่ซื้อให้
ค่ะ
ก็เลยได้ ได้พอได้ใช้
โอ
ครับ
้
ก็บ่ได้ซื้อดอกหนึ่งสี่ก็ซื้อแต่สี่ศูนย์
ค่ะ
ครับ
บ่ได้ตัดเลนหั้นนะ
โอ้ เสียดายเนาะ
ตัดเลนแต่ข้างหลังข้างหน้าเจ้าของบ่มักอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยบ่ได้ตัดเลน ได้แต่ถูกแต่สามตัว
ถึกสามโตวปาดกันยังใครอยู่เนาะ ถ้าแม่นว่าเอาตัดเลนสี่หนึ่งหนึ่งสี่อีกก็จะได้อีกนะคะเนาะ
พอได้ใช้ เว้านำหมู่อยู่ว่าสิตัดหนึ่งสี่หากฮอดมื้อมาก็บ่ได้ตัดคือเก่าแล้ว
<laughs>
ครับ
เล่นหกประตู
ครับ
เว้าเว้า
เขาก็ถูกอยู่
อืมได้หลายเนาะ
เว้าสู้ไผฟังบ่ค่ะ
ก็ ก็ไปกาฬสินธุ์ไปปูกระเบื้องก็เว้าให้เพิ่นฟังอยู่ เพิ่นหักบ่ได้ซื้อนำเพิ่นก็ซื้อนำแต่สี่ศูนย์ เพิ่นก็บ่ได้ซื้อสามตัว
อืม อืมสามตัวไม่ได้ซื้อ
แม่น เพิ่นก็ซื้อแต่สองตัวสี่ศูนย์ศูนย์สี่
ปาด แอดมินคือกันพี่น้องเอ้ยกะผัดเอาผัดเอาซี่หนึ่งผัดเป็นลอตเตอรี่ มันก็เลยบ่ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ถือว่าพลาดอยู่นะคะ แต่ว่าปกติน้องแป๊กเป็นคนฝันแบบนี้ป่ะจ๊ะ
แม่นค่ะ อั่น งวดที่สิมางวดที่มันออกหนึ่งสามก็ฝัน
อืม
ฝันหนึ่งสองสาม
อืม
ก็บ่ได้ตัดเลน ก็ซื้อแต่เลขข้างหลัง มันก็ออกหนึ่งสามงวดงวดใดก็ที่ว่ามันออกเลขไอ้อายุพุ่มพวง
ค่ะ
วันตายพุ่มพวง
โอ้จ้ะ
ฝันดูอยู่แต่ส่วนมากสิออกแต่ข้างหน้า สิแต่เจ้าของก็บ่ได้ซื้อ
อืม ตาม ตามที่บอกเลยเนาะ
แม่นค่ะ
ฝันอยู่แต่ว่าเลขนั้นได้อยู่แต่ต้องเล่นให้เป็นต้องจับถึงจุด
ได้อยู่
แม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่นค่ะ
อ่ะพี่น้องคือว่าเฮานี่ก็ไปเจอน้องอยู่ที่เอ่อใกล้ๆกับวัดภูปูนซึ่งน้องเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่หันเนาะค่ะเนาะ
เฮ็ดงานอยู่หั้นเฮ็ดงานช่วยเพิ่น
ผู้มื้อนั่นน่ะ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็คือจะรู้นะคะน้องไปกินก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟังฟังว่าฝันเนาะค่ะเนาะ
แม่นฝัน
เพิ่นฝันว่าจะได้กับมื้อนั้น
ฝัน ฝัน ฝันมีคนมาบอก แต่บ่เห็นว่าเป็นไผ แต่ก็จับเสียงบ่ได้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายในความฝันนั่น
อืม
ฝันว่า อั่น มาบอกหนึ่งสี่ศูนย์เด้อ รอบแรกหั้นลืมแล้ว กลับไปเข้าห้องน้ำกลับมานอนอีก เพิ่นก็เลยมาเว้าใส่หูอีกหนึ่งสี่ศูนย์เด้อ
รอบสอง
แสดงว่าเพิ่นมาบอกย้ำๆสองเทื่อป๊าดเพิ่นทำมาดีจังฮะ
แม่นจ้ะ เพิ่นบอกว่าศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์เก้ามันออกหมดแล้ว มันสิออกหนึ่งสี่ศูนย์เพิ่นว่า
ครับ
หนูก็บอกซุคนแหละที่หนูเห็น
เจ้าแสดงว่าเจ้าเห็นไผเจ้าก็บอกเขาหมดบ่เลขตัวนี้
แม่น
โปรดภายไปหมดติ
บอกหมด บอกเอาบุญนำกันหมด
อื ม
บอกให้บอกให้เพิ่นซื้อนำหั้นจักไผสิซื้อนำแล้วแต่หั้นน่ะ
คัน บัดนี้พี่น้องได้เบิ่งในคลิปแรกก็บอกอยู่ว่าให้ตามเจ้าอยู่เพื่อเจ้าฝันอีกนะคะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าไปหันน่ะ ไปอยู่หันน่ะได้เว้ากับเพิ่นไว้อยู่แม่นบ่ว่าขอโชคลาภแม่นบ่
ก็ก่อนมื้อสิฝันก็เว้าว่า อั่น ปู่เอ้ย ลูกบอกลูกแหน่ ลูกทุกข์ลูกยากแท้แท้
ค่ะ
ครับ
แต่อย่ามาบอกเป็นปริศนาเด้อ ลูกปึกลูกโง่ บอกมาบอกมาบอกให้บอกเป็นโตเลย ก็เว้าจั่งซี้ล่ะ
อืม
ก็มาฝัน
อืม
บัดนี้ อั่น ปู่ อั่น ผู้เพิ่นไปเบิ่งหน้างานอยู่หั้นเพิ่นก็เลยไปซื้อมาถามว่าลอตเตอรี่ บัดนี้พอดี อั่น เพิ่นเอาลอตเตอรี่มาให้ คืนวันศีลก็เลยไปนอน ก็เลยฝันได้ปลาหั้นล่ะจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้มื้อเลขสิออกอีกมาฝันได้เห็ดปวกอีก ฝันมีแต่ได้กับได้ก็เลยมั่นใจ
มั่นใจครับ อืม
<laughs> ก็เลยให้แม่ซื้อให้
เป็นตะขนลุกเนาะพี่น้องเพราะว่าฝันเนี่ยคือได้สามตัวเลยนะถ้าแม่นผู้
ฝันได้สามตัว
ผู้เล่นเป็นเนาะทั้งตรงทั้งโตเลยเนาะนะคะ
แม่น ถ้าผู้เล่นเป็นก็สิได้หมดทั้งสองตัวทั้งตรงทั้งโต๊ดหั้นแหล้ว เราผัดเล่นบ่เป็น เราก็ซื้อตามที่เราฝันเลย
อืมครับ
ก็บ่ได้กลับไปกลับมา
ถือว่าฝันแม่นอยู่พี่น้องบัดนี้นะน้องสิได้ไปพุ่นอีกบ่ผู้ปูนน่ะสิได้ไปขอเพิ่นบ่เพิ่นสิได้ให้ เอฟ ซี ตามตัวเลขอยู่ไสบาด
คือสิบ่ได้ไปแล้วล่ะ เพราะสิได้ลงลำพูนแล้ว
เอ้า
สิไปเก็บบักลำไย
อืม
นี่
ถ้าหากฝันดีเดี๋ยวสิโทรมาบอกเอื้อยดอก
โอ้ข้าซั่นก็เอาเบอร์โทรไว้ให้ เอฟ ซี เนาะ
จ้า
เทื่อเพิ่นอยากติดตามเจ้าแหม่เทื่อว่าโชคว่าหมานเจ้าไปเฮ็ดบุญอยู่หม้องใดก็สิได้ไปเฮ็ดบุญนำนะคะท่านผู้ชมอ่ะผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะบัดนี้งวดนี้เด้
ได้ได้จ้า จ้า งวดนี้บ่ทันได้ฝัน
แหน่บ่ทันได้ฝันบ่งวดนี้
แม่นจ้ะ
มีเลขมากบ่งวดนี้
เลขมากกว่ายังเด้อยังบ่ทันได้เบิ่งยังบ่ทันได้จับอยู่
<laughs>
ส่วนมากเลขหนูมักมันสิมักเข้าเลขวิ่ง
โอ
งวด้นี้ก่อนสิฝันก็มักสี่อยู่แล้ว
อืม
มักมักเลขสี่อยู่แล้ว ก็พอดีมาฝันได้หนึ่งสี่ศูนย์ก็เลยซื้อสี่ศูนย์
อืม ถ้าเลขวิ่งนี่คือ
ตรงใจพอดีบ่ครับ
แม่น
เลขวิ่งสี่เนาะ
<laughs> เด็กตรงใจนะ
บัดนี้เลขงวดนี้ได้มีเลขวิ่งค่ะฝาก เอฟ ซี นะ
ยังบ่ทันได้เฮ็ดยังบ่ทันได้เบิ่งอยู่จ้ะ
อ๋อค่ะสันกะรอ
แสดงว่ามีตำรากันบ่ครับนี่
ก็บ่มีตำราดอกก็เลื่อนเบิ่งอัน
เก่งเอา
แม่น
อืม
จับเอา
จับเอาเก่งเอากับเพิ่นสิมาบอกจังซี่บ่
ก็จับเอาแล้วก็มาฝันไปสิแหมก็
ครับ
นำความฝันนำ
ความฝันนี่เคยเป็นแบบปาฏิหาริย์บ่อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเพราะว่าผู้ปูนในฝันนะคะ พี่น้องก็คืออยู่ใกล้ๆแถวบ้านเจ๊ตังแต่ว่าโดยโดยทั่วไปนี่เพิ่นเพิ่นบ่ไปทางนี้อยู่แล้วเนาะเพิ่นบ่บอกเลขอยู่แล้วเด้ นอกจากผู้ใดสัมผัสจังสิได้
แม่น อั่น ก่อนเพิ่นก็พาไปเบิ่งถ้ำเหล็กไหล ไปเบิ่งถ้ำนางขอไปซี้แหม
ผู้ใดผู้ใดว่าไปเบิ่ง
อยู่ในหั้นแหละคนเฮ็ดงานอยู่หั้น
ปู่บ่ครับอืม
บ่บ่ พี่เพิ่นอยู่วัดนั้นมาสามปีแล้วเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดนำวัดนั่นแหม
ครับ งามบ่ครับเหล็กไหล
ผู้อุปถากบ่
ก็เฮ็ดก็งามอยู่
เห็นเห็นอยู่บ่
เป็นจั่งใดทำเลขไร
เห็นเพิ่นก็เฮ็ดเป็นถ้ำไว้
เป็น อ๋อ
แล้วก็เฮ็ด
อ๋อ
เฮ็ดหม้อง หม้องเหล็กไหลลงมาอีหลีเพิ่นก็กั้นไว้บ่ให้คนเข้าไป
ครับอืม
อ๋อบ่
ถ้ำนางขอก็ก็งามอยู่เป็นรูปปั้นงามนี่แหละเป็นแม่หญิง
ทำนางขอได้ยินอันได้ยินข่าวว่าผู้ใดอยากได้เนี่ยคือให้เฮาไปขอเอาแม่นบ่
แม่นจ้ะ
เจ้าเคยเข้าไปขอบ่อันน้องแป๊ก
หนูหั้นบ่กล้าเข้าไป มีแต่อั่นให้น้าที่ไปนำกันนั่นแหม
ครับ
ให้เพิ่นน่ะเป็นคนเข้าไป
มันเป็นจั่งใดเจ้าคือบ่กล้า
จักในความรู้สึกเพิ่นสิพาไปอั่นถ้ำเหล็กไหลถ้ำนางขอหนูก็ใจใจบ่อยากไป
บ่กล้า
อืมครับ
หั้นแหม
บ่กล้าบ่
แม่น แล้วก็อั่นมื้อได้เลขมื้อวันศีลน่ะก็ได้ยินเสียงคนคุยกัน
โอ้ อืม
อืม ครับ
คุยคือจั่งหลายหลายคนนี่ล่ะ
ค่ะ
อยู่ข้างข้างอั่นองค์ปู่หั้นล่ะ
ค่ะ
ก็ลุกขึ้นมาเบิ่งก็บ่เห็นหยังเดะ ก็ถามนึกว่าเจ้าของหูแว่วก็เลยถามแฟนว่าได้ยินอยู่บ่ได้ยินคือกันเพิ่นว่า
เจ้าคือสิมีเส้นเนาะ
บัดนี้อั่นตอนตีสามผู้อั่นน้ากะเทยหั้นแหม
ค่ะ
ครับ
เพิ่นยังเห็นเป็นก้อนไฟลอยผ่านเลย
หึ
อืม
เฮ็ดหยังเกาะ
เป็นก้อนไฟกลมกลมลอยจากขึ้นมาจากถ้ำเหล็กไหล
โอ
ลอยผ่าน
้
เป็นแสงมา มาเลยบ่ครับ
แม่นเพิ่นว่าปู่เลยว่าอั่นผู้อั่นปู่เพิ่นเบิ่งงานอยู่หั้นเพิ่นเลยว่ากับนี่ล่ะปู่เพิ่นนี่ล่ะมาคุยกันเพิ่นว่า
อืม
ครับ
เพราะว่าเรานอนอยู่ใต้เจดีย์เลยหั้นน่ะนอนอยู่อั่นใกล้ใกล้ปู่เลย
เพราะว่า
ปู่พญานาคปู่อั่นมังกรน่ะ
เป็นมังกรเนาะเอิ้นชื่อว่าจะไดอันมังกรที่เพิ่นสร้าง
แม่นเป็นมังกร บ่รู้ชื่อเพิ่นเดะแต่เพิ่นได้ยินแต่เพิ่นเอิ้นว่าปู่ปู่
แต่ว่าเป็น อ๋อปู่มังกร
แม่นเพิ่นสิสร้าง
อ๋อ
ทางขึ้นเป็นมังกรสองตัวบักใหญ่ใหญ่เลย
อ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่
ขึ้นไปแม่นแล้วเพิ่นก็เอิ้นแต่ปู่แต่ปู่
ค่ะ คือว่าเพิ่นสิสร้างคล้ายๆเป็นโดมเป็นหยังไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะคะ
เพิ่นสิสร้างเป็นเจดีย์แล้วก็มีพระมีหยังให้เราคือจั่งวัดนักท่องเที่ยวจั่งซี้แหมขึ้น
เจดีย์เนาะ
ครับอืม
ไปไหว้ไปกราบจั่งซี้แหม
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเมื่อใดแอดมีโอกาสสิไปถ่ายให้
มุ่น
เอฟ ซี เบิ่งอยู่นะคะ แต่ว่าคือถ่ายเราก็ต้องไปขออนุญาตเพิ่นซะก่อนเพราะว่าย่านเพิ่นว่าให้นะ
จ้า แม่น
เพราะว่าเพิ่นบ่บอกทางนี้นอกจากเฮาสิไปขอเอาไปทำนางขอไปขอเอาเนาะ นะคะอ่าสำหรับของน้องแป๊กนั้นงวดที่แล้วนี่เพิ่นบอกสามโตเนาะ
ค่ะ
ไปสามตัวเลยเนาะครับเนาะนะ
สำหรับสำหรับงวดนี้นี่ยังบ่ได้เนาะค่ะน้องแป๊กเนาะ
น้องแป๊กบอกนะครับหนึ่งสี่ศูนย์นะครับ
สำหรับเลขวิ่งก็ยังบ่ได้นะคะแม่นบ่
ก็ ยังยังยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่เพิ่งมาแต่ทำงาน
อืม
ยังบ่ทันได้เบิ่งยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ ยังบ่ทันได้จับใย
อืม ก็คือให้ เอฟ ซี รอเอาเบอร์โทรน้องแป๊กให้อันนั้นเนี่ยในเขียนใส่ข้างล่างนี่ก็ได้ขอเบอร์โทร
ครับ ผู้ใดอยากติดตาม
เบอร์
ตัวเลขความฝันของน้องแป๊กนะครับหายโทรเบอร์ยังครับจำได้ปะ
แมน
ศูนย์หกสามจ้ะ
ศูนย์หกสามนะครับมันมึงเลยนะศูนย์หกสาม
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดนะ
แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับอ่ะครับเนื้อที่จะบ่พอนะครับ
อ่ะสำหรับผู้ใดนะคะที่อยากติดตามตัวเลขของน้องแป๊กนะคะ ถ้าว่าบางเทื่อแอดอาจจะมาบ่ทันแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมโทรหาน้องเลยเทื่อน้องฝันดีก็จะได้ตัวเลขไปเลยเนาะค่ะเนาะ
จ้า
แต่แอดก็อย่าลืมบอกหน่อยเด้อโทรหาแน่ที่ได้เอาลงคลิปให้
<laughs>
เอฟ ซี เบิ่ง
จ้า
เทื่อมีสายบุญเขามาเบิ่งเฮาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เหตุจังไหนเพื่อความฝันน้องแป๊กเขาที่บ่ได้ตามมาเชียงใหม่เชียงรายเพิ่นบอก
<laughs> ตามไปก็ตามไปตัวกัน เอฟ ซี เพิ่นอันนั้นให้น้องถือไว้เนี่ยพอให้น้องถือไหม
ฮะ อ๋ออ่ะก็ให้เบอร์ให้เบิ่งเบอร์โทรนำเนาะครับเนาะอ่ะสำหรับเบอร์โทรของน้องแป๊กนะครับศูนย์หกสาม
จะได้ถ่ายเบิ่งหลายๆกล้อง
ศูนย์ห้าเก้า แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับเป็นเบอร์โทรของน้องแป๊กคนฝันแม่นนะครับ
อ่าเดี๋ยวนะคะอย่าเพิ่งเด้อ
เพิ่นมาบอกครั้งแรกก็ถูกสามตัวเลย
เพิ่นบอกว่าจากไหนเกาะมันจะออกตัวนี้
หนึ่งสี่ศูนย์เด้อเพิ่นว่า
ครับ
มันจะออกตัวนี้บ่
เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าสิออกตัวนี้ แต่เพิ่นมาเว้าใกล้ๆหูว่าหนึ่งสี่ศูนย์
อ๋อ
รอบแรกก็ลืมแล้ว กลับลงมานอนอีก เพิ่นยังมาว่าหนึ่งสี่ศูนย์เด้อ
ค่ะ ค่ะ
มาย้ำมาอีกเนาะอืมเพิ่นย้านลืม
แม่น เพิ่น เพิ่นก็ไปเลย
อีกอย่าง
ก็บ่ได้ฝันบ่ได้หยังอีกเลยบัดนี้
ครับ หลังจากนั้นก็มาฝันดีอีก
แม่นฝันได้แต่แนวกินฝันได้แต่ของ
ครับ ครับ
ถือว่าฟันแม่นอยู่เนาะค่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวซูมเบอร์โทรกันเด้อพี่น้องอ่ะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนสามกล้องเด้ออีกกล้องหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แต่ตอนนี้ยังบ่มีแนวทางให้เนาะ
อ่าเบอร์โทรนะคะ
ยังค่ะ
ครับเนาะให้รอสักก่อนเนาะครับเนาะให้รอเพิ่นฝันจังแม่นเนาะครับเนาะอ่ะ
ค่ะ
เอฟ ซี ที่เขามาให้มาตามน้องแป๊กก็เดินทางมาเด้อครับเด้อการรอความฝันของน้องแป๊กนะครับในงวดวันที่สิบหกนะครับ
อ่าสำหรับตัวเลขแนวทางงวดที่ผ่านมาหนึ่งสี่ศูนย์นะคะท่านผู้ชมหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะขึ้นเขาสามโตสองโตนะคะท่านผู้ชมอ่ะสุดยอดเลยนะคะเขาสามโตผู้ใดเอ่อไม่อยากพลาดนะคะศูนย์หกสามห้าเก้าแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดเนาะ
สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่ะเอฟ ซี ที่กำลังติดตามความฝันของน้องแป๊กนะครับก็รอนะครับเดี๋ยวน้องแป๊กเพิ่นจะแนวทางให้นะครับรอเพิ่นฝันก่อนเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินจะไปตามให้นะครับ
ไป เออ
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
ไปดูที่ทำนะคะไปติดตามใน
ผู้ใดเข้ามารับชมนะครับก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับขอมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
สรุปคลิปนี้ขอบคุณน้องแป๊กหลายๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางนะคะงวดหนากะถ้าแม่นว่าได้ก็อย่าลืมโทรหาใน
โชคโชคมันหมานเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ
จ้าเดี๋ยวสิโทรหาดอก
เด้อ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปลงคลิปให้เพื่อ
คันได้ ค่ะ
มีสายบุญคนเขามาติดตาม เพราะว่าของเจ้ามันฝันแม่นอีหลีมันได้สามตัวเป๊ะเลยแม่นะคะ
ฝัน นี่ล่ะฝันเทื่อแรกฝันที่ได้สามตัวนั่นแหม
ขนลุกว่าเจ้า
แล้วก็ที่ถูกก็
ขนลุก
ว่าขอเพิ่นก็ปาฏิหาริย์อยู่ถูกร้อยหนึ่งจ้ะ
ทึกทึกบ่อยบ่ครับ ครับอืมครับ
อืม
พอได้ใช้
ครับ อ่ะก็แสดงความดีใจกับน้องแป๊กด้วยนะ
เป็นไหซ้ำนี่ก่อน
ค่ะ
ครับ ผู้โชคดีนะครับ
ค่ะอ่ะขอบคุณหลายๆค่
ค่ะขอบคุณค่
ครับ
ะ
ถ้าเขาสามตัวได้ที่ไปตามหอเชียงรายเด้อ <laughs> อ่ะขอบคุณน้องแป๊กมาก
ะ ค่ะ
ๆ นะครับ
ท่านผู้
ค่ะ
อ่ะนี่เบอร์โทรด้วยครับเด้อ
ชมนะคะขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์ลูกขอบคุณหลายๆลูกละ
ขอบคุณค่ะ
ศูนย์หกสามศูนย์ห้าเก้าแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสำหรับ
อ่ะขอบคุณหลายๆด้วยครับน้องแป๊กเด้อ
ค่ะขอบคุณ
ตัว
ครับ
ค่ะ
ไม่ทันนะคะ